จินตนาการดูสิถ้าทีมชาติไทยสามารถทะลวงเข้าไปในสนามแข่งขันระดับโลกและชนะถล่มทลายได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาผู้เล่นคนสำคัญอย่างศุภณัฏฐ์นี่คือคำทำนายที่กล้าหาญจากอนาวินจูจีนที่อาจทำให้แฟนบอลหลายคนต้องตื่นเต้นและสงสัยไปพร้อมกัน แต่จริง ๆ แล้วมันมีปัญหาแฝงอยู่หรือเปล่า มาดูกันว่าการวิเคราะห์นี้จะนำเราไปสู่ความจริงที่ลึกซึ้งแค่ไหน และทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้สำหรับทุกคนที่รักฟุตบอลไทย ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับแพลตฟอร์มข่าวกีฬาชั้นนำที่นำเสนอเรื่องราวนี้กันก่อนดีกว่าไทยรัฐออนไลน์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โฮม เป็นเว็บไซต์หลักที่รวบรวมข่าวสารครบครันไม่ว่าจะเป็นข่าวทั่วไปหรือข่าวเศรษฐกิจผ่านไทยรัฐมันนี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช มันนี่ รวมถึงโอกาสในการช้อปปิ้งออนไลน์ที่สะดวกสบายกับไทยรัฐช้อปปิ้ง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ช้อปปิ้ง และบริการพิเศษจากไทยรัฐ พลัส เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช พลัส ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช ที่ให้เนื้อหาเฉพาะสำหรับสมาชิกนอกจากนี้ยังมีไทยรัฐทีวี เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ เอช โค ดอท ที เอช สแลช ทีวี สำหรับชมวิดีโอข่าวสดและมีเรอร์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เมียร์ไทยแลนด์ ดอท คอม สแลช ที่นำเสนอไลฟ์สไตล์และความบันเทิงที่ทันสมัย ตอนนี้มาลงลึกในส่วนกีฬากันเลยซึ่งเป็นหัวใจของข่าวนี้หน้าแรกกีฬา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช จะพาคุณไปสำรวจฟุตบอลต่างประเทศ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล ที่ครอบคลุมลีกใหญ่ๆ อย่างพรีเมียร์ลีก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล สแลช พรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล สแลช ยูเอฟ่า บุนเดสลีกา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล สแลช บุนเดสลีกา กันโชเซเรียอา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล สแลช เรลาลีกา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล สแลช ลอลิโก เจลีก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล สแลช เจลีก และลีกอื่นๆ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ยูโรฟุตบอล สแลช อเดลีก รวมถึงตารางคะแนน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ฟุตบอล สกอร์ โปรแกรมและผลการแข่งขัน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ฟุตบอลโปรแกรม และรายชื่อดาวซัลโว เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ท็อปสกอร์ ที่ช่วยให้คุณติดตามการแข่งขันได้อย่างใกล้ชิด แต่ที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือฟุตบอลไทย เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช ไทยฟุตบอล ซึ่งเป็นจุดเด่นของข่าววันนี้โดยเฉพาะฟุตบอลทีมชาติไทย เอช ที ที พี เอส โคลอน ส slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thaifootball slash แชงซุที่อนาวินจูจีนได้วิเคราะห์อย่างละเอียดไทยลีก https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thaifootball slash premier league ฟุตซอลไทย https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash thaifootball slash futsal thai และคอร์บอล เจ็ด เอ ไซกัป https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash coraball ขีดเจ็ดขีด a ขีดไซขีดกัปก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กีฬาไทยเต็มไปด้วยสีสันตารางคะแนน https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash football slash premier league และโปรแกรมผลการแข่งขัน https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash football program slash premier league จะช่วยให้คุณไม่พลาดแม้แต่เกมเล็กๆ และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้ามไปคอลัมน์ https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist ที่นำเสนอมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญเช่นบีบางปะกง https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist slash bangpakong และสนามกีฬาแห่งชาติ https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash columnist slash thai underscore stadium ซึ่งอาจช่วยอธิบายว่าทำไมคำทำนายของอนาวินถึงน่าสนใจขนาดนี้ นอกจากฟุตบอลแล้วยังมีไฟสปอร์ต https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash fight sport อย่างมวยไทย https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash fight sport slash มวยไทย และมวยโลก https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash fight sport slash boxing รวมถึงกีฬาโลก https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport เช่นวอลเลย์บอล https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport slash volleyball แบดมินตัน https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport slash badminton มอเตอร์สปอร์ต https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport slash motorsport และกีฬาอื่นๆ https ไม่ง่าย w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash world sport slash other ที่ทำให้เว็บไซต์นี้เป็นแหล่งรวมความบันเทิงกีฬาที่ครบถ้วน อย่าลืมชมวิดีโอ https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video ที่มีไฮไลท์ https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash sport highlight เรื่องรอบขอบสนาม https colon slash slash w w w dot thairath dot co dot th slash sport slash video slash รวนกรอบฮอปเซนไทยรัฐเล่ากีฬา เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช วิดีโอ สแลช แล้วคิเลอร์ สปอร์ตเดลี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช วิดีโอ สแลช สปอร์ต อันเดอร์สกอร์เดลี่ และเชียร์ไทยให้กึกก้อง เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช วิดีโอ สแลช ชีไทย ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ที่สนามจริงๆ และแกลเลอรี่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สปอร์ต สแลช กอล รีสำหรับภาพถ่ายที่สวยงาม แต่มาถึงจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจสร้างความขัดแย้งกันแล้ว อนาวินจูจีนฟันธงว่าทีมชาติไทยจะชนะถล่มทลายได้แม้ไม่มีศุภณัฏฐ์นี่ไม่ใช่แค่คำทำนายธรรมดา แต่เป็นการท้าทายความคิดที่ว่าผู้เล่นคนใดคนหนึ่งสำคัญขนาดนั้นจริงๆแล้วมันอาจเป็นโอกาสให้ทีมพัฒนาตัวเองมากขึ้น โดยอาศัยความแข็งแกร่งของทีมโดยรวมแทนที่จะพึ่งพาผู้เล่นคนเดียว แต่บางคนอาจโต้แย้งว่าศุภณัฏฐ์เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ทีมไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคุณคิดอย่างไร การวิเคราะห์แบบนี้ช่วยให้ทีมชาติไทยก้าวหน้าได้จริงหรือเปล่า หรือมันเป็นการมองโลกกันในแง่ดีเกินไป สำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจยังไม่คุ้นเคยกับฟุตบอลไทยลองนึกถึงตัวอย่างง่ายๆเช่นในทีมชาติอังกฤษพวกเขามีผู้เล่นระดับโลกหลายคนแต่ก็ยังต้องปรับตัวเมื่อมีใครบาดเจ็บ ดังนั้นคำทำนายของอนาวินอาจสอนให้เราเห็นว่าการพึ่งพาทีมเป็นกลุ่มสำคัญกว่าการพึ่งพาบุคคลเดี่ยวเสมอ และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้าม การวิเคราะห์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับแค่ผลการแข่งขัน แต่ยังเกี่ยวกับการพัฒนากีฬาไทยในระยะยาว ถ้าทีมชาติไทยสามารถชนะได้ โดยไม่มีศุภณัฏฐ์มันอาจเปิดประตูให้ผู้เล่นรุ่นใหม่ได้โอกาสมากขึ้น และทำให้ฟุตบอลไทยแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต แต่ในทางกลับกันมันอาจทำให้ทีมเสียสมดุลหากไม่มีการเตรียมตัวที่ดีพอ นี่คือมุมมองที่อาจจุดประกายการถกเถียง ในที่สุดแล้วคำถามใหญ่คือ คุณเห็นด้วยกับอนาวินจูจีนหรือไม่ การชนะถล่มทลายโดยไม่มีศุภณัฏฐ์เป็นไปได้จริงหรือเป็นแค่ความฝัน และมันจะส่งผลต่ออนาคตของฟุตบอลไทยอย่างไร แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เราอยากรู้ว่าคุณเห็นต่างกันยังไง ไทยรัฐออนไลน์เผยแพร่เมื่อ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่นาทีและดาร์แชร์ข่าวนี้